ถ้าใคร หรือญาติสาโลหิตของผู้ใด ยังไม่เอาเลยธรรมะเนี่ย แล้วดูท่าแล้วจะยากเหลือเกิน ชีวิตนี้คงไม่เอาแน่ หรือมันเมามาทั้งชีวิตเนี่ย อืม หรือแก่ละใกล้ตายแล้ว สงสัยจะบอกยากสอนยาก รอตอนตายนิดหนึ่ง ตอนใกล้จะตายนะ เปิดคำพุทธเจ้าให้เขาฟัง เปิดพุทธวจนะให้เขาฟัง และจะได้อานิสงส์ตามที่พุทธเจ้าตรัสไว้ หกประการ และผลจะออกมาที่ผิวพรรณของศพผู้ตาย อินทรีย์จะผ่องใสหรือผิวพรรณจะผ่องใส ทดลอง ทดลองเลย เอาไปทดลองกับญาติสาโลหิตได้เลย ใครมีญาติกำลังอยู่ ไอ ซี ยู กำลังหมอบอกตายแน่เนี่ย เปิดให้เขาฟัง แล้วดูว่าศพจะมี อาการผิวพรรณผ่องใสแบบนี้ไหม เรา เก็บภาพที่ แต่ละจังหวัดเนี่ยที่ฟังแล้วเอาไปทดลองเนี่ยส่งมา แล้วก็มาบอกที่ศาลาไม้บ้าง ส่งมาให้บ้าง บอกภคุนะ อานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนี่ยละสังโยชน์ห้าได้กับไม่ได้ อย่างละสามอานิสงส์รวมแล้วเป็นหกประการ สามสามเหมือนกัน ผู้ที่ละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ ผู้ที่ละสังโยชน์ห้าได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ข้อหนึ่งคืออะไร ได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เขาเนี่ย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ข้อที่สองเขาไม่ได้เห็นตถาคต แต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ยจนกระทั่งถึงบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ย มันคือนิยามศัพท์ของคำว่าอะไร สุคตวินโยระเบียบวินัยแห่งถ้อยคำของตถาคต เอาคำตถาคตมาประกาศมาบอกให้เขาได้ยินได้ฟัง ข้อที่สาม ไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต แต่ตัวเขาเนี่ย ใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควร กาละอันควรนั้นพระพุทธเจ้าล็อกไว้ทั้งหกข้อคือมรณกาเลในเวลาใกล้ตายในเวลาใกล้ตายในเวลาใกล้ตายทั้งหกข้อ งั้นในกาละอันควรของการใคร่ครวญเนื้อธรรมอันนี้คือช่วงเวลาใกล้ตายนั่นเอง นั้นตรงนี้ก็เป็นสัจจะความจริงอีกอย่างที่ศาสดาของเราทรงบัญญัติเอาไว้ ไปศึกษากันให้มากคำศาสดาเราเอง